ตาบอดใช่ไหมเนี่ยเวกตาบอดใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับวันนี้ผมก็ได้ไปทำการขอท่าเต้นทีมงานมานะครับนั่นก็คือท่าเต้นตัวนี้นะครับก็เนื่องจากคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมลงคลิปไอ้ท่าเต้นนอนตายไปเนี่ยมีคนบอกมาว่าพี่กังฟูผมว่าท่าเต้นกล่องแม่งเนียนกว่าเยอะเลยว่ะคือถ้าเต้นนอนตายมันยังเห็นพวกขาอะไรอย่างงี้ใช่ปะโอเคงั้นไม่เป็นไรครับผมก็ได้ขอมาแล้วนะครับก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับผมโอเคนะตามนั้นนะสัญญาแล้วนะโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะไปปลอมตัวเป็นกล่องนะครับแล้วก็ไปอยู่ตามมุมต่างๆในด่านท่าเรือสินค้านะครับโอเคนะไปลุยตอนนี้เรามาอยู่ในเกมแล้วนะครับมาเดี๋ยวผมจะเริ่มไปที่จุด B ก่อนเลยนะครับ ก็คือจุดนี้นะเดี๋ยวลองดูไม่รู้ว่ามันเนียนหรือไม่เนียนนะครับ แต่ลองได้ครับลองได้ลองได้คิดรีบขึ้นเร็ว นึงนะขอให้มันตรงๆกันโอเคตรงยังวะ โอเคตรงแล้วครับมา นอนเนียนไหมครับ <laughs> ไม่ใช่นอนเนียนแปลงร่างเป็นกล่องเห็นไหมวะ ไม่เห็น เฮ้ยมุมนี้ผมได้กินหลายรอบไปนะจริงๆ เห็นวะ <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อย ตาบอดใช่ไหมเนี่ยเวกตาบอดใช่ไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาว่ะทุกคน เอาเรื่องนะครับแต่ผมจะไม่ลุกไปยิงนะผมก็จะ เต้นเนียนอย่างเงี้ยแหละนะครับเขาจับได้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละนะครับ มาดิ ตอนนี้ยังไม่มีใครจับเราได้นะครับ ฝั่งนู้นเหลือ2คนนะครับ ดูดิว่ามันจะมาหรือเปล่าเอาดิบาร์มันเริ่มยิงแล้วครับ ถ้าบาร์ยิงโดนผมนี่รู้เลยนะครับ กังฟูสู้ๆ แต่ว่าถ้าแบบว่าหันหน้าท่าเต้นไปนี่คือโป๊ะแตกเลยนะเพื่อนๆเห็นหน้าท่าเต้นตัวนี้ไหม น่าจะยังไม่เห็นแหละนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดหน้าให้ดูนะครับคือเราต้องเต้นหันด้านนี้เข้าไอ้นี่นะครับ ยังมายังวะมายังวะ เฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย ดูดิว่ามันจะหาเราเจอเปล่า มัน รอเขาหาเจอรอเขาหาเจอรอเขาหาเจอเพื่อนจะพิมพ์บอกก็พอนะครับ <laughs> ผมว่าเขาไม่มาแน่เลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ยังไม่เห็นเราอีกคนนี้แม่งเดินสองสามรอบนะ อีกไม่เห็นคางจริงใช่ไหม เคยนะครับ <laughs> รอบที่ถามผ่านไป <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรเนียน เห็นวะ โอเคครับเพื่อความเนียนนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการย้ายห้องมาห้องสไนแล้วนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนที่แอบนะครับ ผมจะไปแอบตรงไหนดีวะ เอาเป็นว่า ตรงนี้แล้วกัน ใกล้ๆกันเลยครับ เต้นไปเดี๋ยวที่ผมบอกว่าผมเต้นหันหน้าไม่ได้นะครับก็คือ <laughs> หน้ามันยิ้มอย่างเงี้ย ใครๆก็รู้ดิอย่างเงี้ยโอเคผมจะเต้นอย่างงี้นะครับ มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย ยังไม่เห็นนะครับ เออเอาดิเอาดิ ตัวนี้น่าจะอยู่ในบีป่ะ น่าใช่นะตัวนี้มันวิ่งผ่านเราแล้วแหละนะครับ เฮ้ย เสียงมาแล้วครับทุกคน มาแล้ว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  โอเค มันเดินผ่านแล้วครับเราจะวิ่งเข้าไปวางบีนะครับแล้วก็เต้นในบอมนะครับดูครับว่ามันจะจับเราได้หรือเปล่านะครับมา
วางซีโฟสำเร็จรีบมาป้องกัน
โอเคนะครับลองดูนะครับ เฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย โอเคครับ มาลองเนียนดู วางแล้วตอนนี้ เขาน่าจะมาแล้วแหละนะครับ เฮ้ยยังไม่มาวะ เฮ้ยตอนนี้ผมล็อกเกอร์ว่ะแต่เขาก็มองไม่เห็นเรานะครับโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับเราตาต่อไปเราตาต่อไป เราจะลักลอบเข้าไปในบอมบียังไงวะแบบว่าไม่ให้ศัตรูมันรู้อะ โอเคแต่เพื่อนมันเข้าไปแล้วละเราก็เข้าตามเพื่อนไปแล้วกันนะครับ รีบเข้ามาวางครับรีบเข้ามาวางไอ้เพื่อนแม่งใส่รัวเลยอะ ชิบหายแล้ว ว่ากูไม่ได้เนียนแน่ละตอนนี้ โอเคเพื่อนมันตายแล้วมีคนเบรกแล้วมีคนเบรกแล้วโอเคครับ ดูดิว่ามันจะมีตัวมาแก้ไหมนะครับ มาแล้วมาแล้วครับทุกคนมาแล้วครับ เมื่อกี้เห็นหัวไปแป๊บนะฮะโอเค <laughs> โอเค <laughs> โอเคผมขอยิงนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราแพ้นะครับตอนนี้ผมจะลองเล่นในบอม A ดูนะครับโอเคเต้นตรงนี้แล้วกันมุมนี้แหละนะครับน่าจะได้อยู่ ได้ป่าวะได้แหละนะครับมาลองดู เพื่อนแม่งยิงกันโหดมากนะครับเอ้ยมันเอาว่ะโดนฟันแล้วว่ะ เอาว่ะยาวมาแล้วครับทุกคน มาแล้วครับน่าจะเข้าในบอม A แล้วแหละนะครับยังไงเข้ามาแล้วทุกคนโอเควางแล้วครับ
รีบกู้ระเบิดเร็วเข้า
วางแล้ว <laughs> ยังไม่เห็นอีกวะ เอานะครับโอเคโอเคแล้วก็เนียนไปนะครับ เราจะไม่แก้นะครับ เฮ้ย ขึ้นหน้าไม้ไปแล้วเห็นปะวะ ไม่เห็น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  โอเคครับโอเคครับเนียนไว้ครับเนียนใครเนียนไว้ครับทุกคน แม่ง <laughs> โอเคแม่งเพื่อนเอามีดฟันไปแล้ว <laughs> เหี้ยโคตรเถื่อนเลย เรียบร้อยครับ เราไม่เพื่อนแก้ได้ไหมวะ ไม่ต้องแก้ไม่ต้องแก้ไม่แก้ไม่แก้ไม่แก้ <laughs> ยังไม่เพื่อนแกเว้ย กูหลบละเดี๋ยวบิน เฮ้ย ยาวมาแล้วปะวะ เหมือนเชื่อมบีมาแล้วอะเมื่อกี้ เรียบร้อยครับเชื่อมบีมาแล้วครับ โอเค สวยครับ หน้ามาแล้วครับ เออเอาดิเอาดิ เฮ้ยเห็นปะวะ ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นนะครับไม่เห็น ไม่รู้เพื่อนจะด่าผมปะเนี่ยนะครับเออเขาเล่นกันจริงจังมากเลยนะดูทรงแล้วเนี่ย <laughs> กูไปเล่นที่อะไรกูเนี่ย โอเคตอนนี้จบแล้วครับเพื่อนเราเก็บได้นะครับชนะไปแล้วนะครับผม อุ้ยอะไรเนี่ยเก็บสามไม่หรอ ว้าว โคตรสุด โคตรสุด โอเคโอเคโอเค ขอเต้นแล้วกันนะครับตรงนี้ มีมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โหแม่งเกือบไม่ทันเมื่อกี้ แม่งอย่างกับภาพจำในท่าเต้นนอนตายนะครับ โอเคแม่งแตกแล้ว <laughs> เดินมาอย่างมั่นใจนึกว่าจะแบบว่ายิงเพื่อนเราได้นะครับ ไม่เพื่อนเรายิงนะ <laughs> ไม่แตกแล้วครับทุกคน เอาวะเอาวะ เห็นวะเฮ้ยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยยาวเริ่มมาแล้วครับทุกคนเพื่อนเราแตกเลยครับ เฮ้ยให้มันหลุดเข้ามาให้มันหลุดเข้ามา เดี๋ยวตอนนี้ผมจะลุกยิงแล้วนะครับผมจะไม่เนียนละนะครับ คือเราจะเต้นไปก่อนไว้ให้มันพวกวางให้มันวางอะไรเสร็จก่อนนะครับเราจะลุกยิงทีหลังนะครับ เฮ้ยโอเคมันเริ่มแตกแล้วครับทุกคนไม่รู้ว่า B หรือ A แตกกันตอนเนี้ย แต่ยาวไม่ยิงกันนัวมากโอเคมาแล้วครับมาแล้วครับ ไอ้นี้มันรู้มากครับ เก็บมันก่อนเลยแล้วกันนะครับ เต้นเต้นเต้น ขี้กองเอียง ขี้กองเอียง โอเคได้อยู่นะครับ เราเขามาวางนะครับ ไม่ต้องยิงสุ่มมาไม่ต้องยิงสุ่มมาเพื่อนเออ เออ โอ้โหมึงก็เหลือเกินนะ ผมขอเคลียร์ทางก่อนนะครับผมจะเข้า A นะครับอุ้ยเฮีย ยา โอเคผมเคลียร์ทางเสร็จแล้วนะครับตอนนี้วางเลยแล้วกันนะครับ เอามุมนี้แล้วกันนะครับ มาท้ายบีปะวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแม่งเก็บหมดแล้วครับ ไอชิบหาย เฮ้ยเห็นปะวะไม่เห็นใช่ไหม เฮ้ยเขายังไม่เห็นเขายังไม่เห็น <laughs> เรียบร้อยครับ ผมว่าถ้ากล่องมันใหญ่กว่านี้แม่งน่าจะเนียนนะเว้ย โอเคแตกแล้วครับ เฮ้ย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 อย่าหันมาทางนี้ดิใจคอไม่ดี <laughs> โอเคครับ จะรอแล้วกันนะครับรอมา โอเคเฮ้ยเพื่อนทะเล ที่บายละ ก็ถือว่ามองไม่เห็นนะเมื่อกี้นะครับมันไม่ยิงเราอะ โอเคครับตอนนี้เหลือตัวเดียวแล้วว่า AI ง่วงนอน มีคนส่งดอกไม้กับผมได้ป่าวะ โอ้ thank you มากครับผม โอ้โห ก็ถือว่าหลอกตาคนได้หลายคนอยู่นะครับถ้าเต้นเนี้ย โอเคนะครับแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ไปเลยครับบ๊ายบาย